ไทยเลยนะฮะเมื่อวานคนก็ฮือฮานี่คนนี้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานะ
อืม
โอ๊คพานทองแท้
ค่ะ
เมื่อวานนี้จริงๆก็คือ ไปแทนคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยแหละครับเพราะว่าติดโควิดนะฮะ หลังจากที่กลับมาพบกับคุณทักษิณจากสิงคโปร์เนี่ยกลับมา เมื่อวานโอ๊คให้สัมภาษณ์บอกไม่ได้มาเป็นตัวแทนคือตั้งใจจะมาลงพื้นที่อยู่แล้วเพราะเป็นสมาชิกพรรคด้วยนะครับแต่เดี๋ยวน้องสาวหายป่วยก็จะรีบกลับมาพบกับประชาชนทันทีแล้วก็จะมาเหมือนกันตัวโอ๊คก็จะมาแม่นานๆโอ๊คให้สัมภาษณ์สื่อคนยังจำภาพนั้นได้ไง
เออ
จำได้ไหมที่สัมภาษณ์ที่ศาลอ่ะ
เออเออเออ
แล้วท่าทางแบบดูแกไม่พร้อมอ่ะ
ใช่
คนก็จับตามองเอ๊ะครั้งนี้สัมภาษณ์สื่อจะเป็นยังไง
ค่ะ
ไปดูแล้วกันครับ
อ๋อไม่จริงๆตกลงกันว่าจะมาด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วครับแล้วพอดีน้องอิงไม่สบาย มาไม่ได้แล้วก็ เลยผม กลายเป็นมาคนเดียว ครับ
คุณอิงได้ฝากอะไรมาแทนไหมคะหลังจากที่
ฝากความคิดถึงครับเขาอยากมามากฝากความคิดถึงพี่น้องชาวสุรินทร์ ครับ
มาเจอบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับอบอุ่นครับ อบอุ่นดี
นี่แหละครับเมื่อวานเปิดเวทีปราศัยครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมนะครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์โอ้โหแกนนำ นะถล่มรัฐบาลยับเหมือนกันน้องๆเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจบอกเดี๋ยวอีก10 วันนะครับผู้นำฝ่ายค้านก็จะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
อืม
นะฮะเพราะว่าการขับไล่พลเอกประยุทธ์พ้นตำแหน่งไม่ใช่เรื่องง่ายวิธีเดียวคือการเลือกตั้งก็ขอให้ประชาชนจัดการใช้คำนี้เลยนะสังหารพลเอกประยุทธ์ผ่านบัตรเลือกตั้ง <laughs> คือเพื่อไทยเขาก็หวังแบบแลนสไลด์นะครับ ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ ส่วนหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค บอกพลเอกประยุทธ์ก็ล้มเหลวในทุกด้านยกเว้น2ด้านคือจนทั่วหน้าและติดโควิดทั่วหน้า และครั้งหน้าขอประกาศกวาดสสในจังหวัดสุรินทร์เพิ่มอีก3เขตจาก5รวมแล้วบอกจะกวาดเรียบ8เขตครับ ส่วนตัวอุ๊งอิ๊งเองก็ส่งคลิปวิดีโอขอโทษชาวสุรินทร์นะบอกติดโควิดนะไม่ได้มาพบด้วยตัวเอง แล้วบอกผิดหวังและเสียใจมากจริงๆสุรินทร์เนี่ยมีความผูกพันกับทางคุณทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมากเพราะว่าก่อนถูกยึดอำนาจเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาที่นั่นนะครับ ทีนี้คุณอิงบอกว่าฝากพรรคเพื่อไทยและพานทองแท้กอดพี่น้องแทนด้วยเมื่อวานเขาเรียกว่าหยอดคำหวาน
อืม
ใส่คนสุรินทร์ไปพื้นที่อีสานน่าสนใจอีสานนี่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วครับเก้าอี้สสนี่เยอะสุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกพรรคเองก็หวังในพื้นที่นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปดู ประชาธิปัตย์หน่อยนะฮะอันนี้ก็เตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งสนามใหญ่เต็มที่ครับเมื่อวานนี้นะฮะนำคณะจุรินทร์ออนทัวร์เนี่ยหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไปพิษณุโลก ไปจัดสัมมนาแกนนำพรรคพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ คุณจุรินทร์บอกยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังคงเชื่อนะว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมแต่สุดท้ายถ้าไม่ครบเทอมการเลือกตั้งที่ต้องมาเร็วขึ้นเนี่ยก็เลยต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนนะครับ ไฮไลท์เมื่อวานนี้เปิดตัวผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งภาคเหนือตอนล่าง 17 คนโอ้โหบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักนะฮะสมาชิกพรรคก็เข้าร่วมงานมากก็มอบกำลังใจถือป้ายขอเซลฟี่กับคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์นี่งานหนักหน่อยนะเจอเรื่องของปรินเอฟเฟกต์นะครับ
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้กระแสมันก็จะเงียบไปละ
เงียบเงียบไปนะ
เงียบไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของคดีเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงต้องพยายามที่จะทวงคืนคะแนนเสียงให้ได้มากที่สุดคือถ้าวัดจากเรื่องของ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านมาเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นเขาเรียกเอามาเปรียบเทียบให้เห็นภาพอะไรบางอย่างได้หลายพรรคตอนนี้ก็เลยต้องเริ่มวางยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งแล้วนะครับ
อืม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม